ดีครับ กลับมากับ Toy's Mo Channel นะครับ วันนี้เราก็กลับมาแกะกล่องของเล่น Gundam Converge ตัวพิเศษที่ 34 นะครับ Xi Gundam มาจาก ซีรีส์ Mobile Suit Hathaway Flash นะครับ ก่อนหน้านี้เราแกะ ตัวเพเนโลเป้ไปแล้ว กลับไปย้อนดูได้นะครับ จากการดูชิ้นส่วนข้างในแล้วนะครับ ก็ มีน้อยกว่า ตัวเพเนโลเป้นะครับ ก็ น่าจะลูกเล่นน้อยกว่านะครับ เพราะเท่าที่ดูก็มีแค่ beam กับโล่ แล้วก็ขา2ชิ้น มีมือมาให้เปลี่ยน2ชิ้น ประมาณนี้ครับ เรามาลองประกอบกันดูนะครับ แขนใส่ เอ๊ะ มัน วางผิดปกติ อ๋อ มีชิ้นนี้ด้วย ก็ว่าแปลกๆ สองข้างใส่แขน โอเค พอดี ปึ๊บ อีกข้าง ใส่หัว เรียบร้อย detail ก็โอเคครับ สวยดีครับ ใส่โล่ แขนใส่ beam แยกสีมานิดนึง โอเคฮะ ดูดีครับ ส่วนฐานก็เป็นชิ้นส่วนใสนะครับ ใส่ดู เหมือนจะผิดด้าน ตรงฐานก็จะ เขียนว่า Xi Gundam นะครับ ใสๆเรียบร้อยแล้ว ชิ้นส่วนทั้งหมดมีประมาณเท่านี้นะครับคราวนี้เรามาลองเปลี่ยนขากับ ตัวมือดูเท้า มันจะเป็นเท้าแบบยืนเรียบกับเท้าเขย่ง เรามาลองเปลี่ยน แบบยืนเรียบ ความจริงทั้งสองเท้า ผมว่ามันก็ยืนได้ทั้งคู่นะ ยืนแบบเขย่งก็ดูเท่ๆอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นจากกำมือเป็นแบมือ ฟึบเรียบร้อย รีวิวเสร็จเรียบร้อยไปกับ Xi Gundam แล้วนะครับ แน่นอนครับเพื่อนๆก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ถ้าชอบก็แบ่งให้เพื่อนดูก็กดแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บาย